เจริญธรรมสาธุชนทั้ง ทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอาตมาพระนาธานกลับมาเทศให้สาธุชนได้ฟังกันอีกแล้วในกาลนี้
เหมือนพวกกำยาคารวมๆอนุโลมนี่ก็ไม่ได้ ไปเท่าที่จำเป็นแต่ ไม่ใช่อยู่ๆพระอยากไปเดินห้างโอ้โหมันก็หลวมเหมือนกันเป็นแฟชั่นตามโยม เห็นคุณน้องคุณหนูพระเณรไปเดินห้างโอ้ หรือไปเรียนอภิธรรมตาม ญาติโยมเรียนการศึกษาจบมาก็ เอาหน้าที่ไปทำงานรับเงินเดือนอันนี้ พระต้องกำหญ้าคาให้หลวมๆถือศีลปฏิบัติให้มั่นเอาจริงเอาจังบวชบวชแล้วไม่สึกเลยบวชแล้วก็ ถวายใจถวายตัวให้พุทธศาสนา แล้วจะได้มาซึ่ง ความสุข ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ไปในที่สุด อะไรใหม่ๆกิเลสเลย ก็อะไรใหม่ๆ กิเลส น่าน่าเบื่อ ควรมีความเพียรให้ต่อเนื่อง หัวข้อนี้ อะไรใหม่ๆ กิเลสก็จะ หวือหวาก็จะฮิตเป็นพักๆเนี่ยแต่ถ้านานๆไปกิเลสก็จะเบื่อ เช่น ช่วงนี้ก็ฮิตการตั้งตบะธรรม เห็นเพื่อนก็ตั้งตบะธรรม เราก็ตั้งตบะธรรมตามเพื่อนตามแฟชั่น ฮิตเป็นพักๆวัน ห้าวันแรกก็โอ้โหทำปฏิบัติ ตรงตามตบะที่ตั้งไว้ แต่ต่อมา ก็เริ่มหย่อนยานละวันที่หกเจ็ดเริ่มโอ้ย เบื่อแล้วกระแสหมดไปละ ก็เริ่มหย่อนยานก็เลยไม่เอาจริงเอาจัง แต่ถ้าตั้งมั่นมีจิตตั้งมั่น ฉันจะทำให้ได้ ไม่เฉพาะเข้าพรรษาทำให้ได้ตลอดไปเห็นผล ว่ามันทำสำเร็จ ทำแล้วเกิดสุขไม่มีกิเลส เช่นตั้งตบะไม่กินมื้อเดียวเอ้ยกินมื้อเดียว เห็นประโยชน์ในการกินมื้อเดียว ฟันไม่ผุฟันสะอาด เครื่องจักร กระเพาะ อวัยวะในร่างกายได้พักผ่อนเออมันแล้วก็สุขภาพดีนี่เราเห็นผล พอตั้งตบะกินมื้อเดียวเสร็จโอ้อย่างนี้ออกพรรษา ถ้าเราเสียตบะตรงนี้ร่างกายก็กลับมาแย่เหมือนเดิมอ่ะดังนั้นเราเอาไหนๆก็ไหนๆละ ทำตลอดไปเลยร่างกายจะได้สุขภาพแข็งแรงมีเวลา ทำนุบำรุงศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้น ทำอะไรเนี่ยก็ ทำให้มีความเพียรได้ต่อเนื่องให้ได้ยาวๆก็ส่อถึงบุคคลนั้นด้วยว่าเออเป็นคนที่จิตใจเป็นยังไงจิตใจทำอะไรเอาจริงเอาจัง ถ้าตั้งเพื่อตามกระแสมันก็ ตามกระแสไปงั้นๆไม่ฝึกพัฒนาตน เพราะฉะนั้นแม้เราตายเราก็ต้องตายไปคนเดียวใช่ไหม เพื่อนฝูงที่เราฮิตตามกระแสสังคมไปกับเราไม่ได้นิพพานต้องไปคนเดียวตามอัตภาพ ช่างโดดเดี่ยวเพื่อเส้นทาง บรรลุผลสู่นิพพาน แต่ก่อนที่เราจะอรหันต์บรรลุนิพพานนั้น เราก็ไม่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะก็มาเป็นโพธิสัตว์มาสอนญาติโยม ก่อนเหมือนกับอะไรได้เรารวยแล้วอ่าเรารวยประสบความสำเร็จแล้วเราจะ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปเสวยสุขคนเดียวไม่ได้ก็ต้องเอาเงินที่เราได้มา มาทำบำรุบำรุงมาสอนคน หาวิธีรวยรวยด้วยสะสมอริยทรัพย์นะเออไปสอนคนสอนเพื่อนๆก่อน เรารู้จัก วิชาทำอาหากินเราก็สอนเพื่อนๆก่อนเผยแพร่จะได้มีธรรมทายาทต่อยอดไปไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัว ได้เงินแล้วหอบเงินไปคนเดียวไปเสวยสุขคนเดียว มันก็จะได้ทั้งเพื่อนทั้งการงานเขาเรียกว่าอะไร ตายไปก็จะมีคน ได้ พูดถึงรูปกายย่อมแตกดับกิจสัพยั่งยืนยงเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ สองพันห้าร้อย กว่าปีผ่านมาชื่อเสียงของท่านยังกระจรกระจาย แต่ถ้า ภิกษุรูปใดที่ ดับสูญเลยไม่สอนเลยชื่อเสียงก็จะไม่มี ก็จะไปไม่เป็นที่ กล่าวขานกล่าวถึง เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็ต้อง ทำให้ จริงให้จังแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ ต่อญาติโยม ที่มา ศรัทธาเมื่อเราสร้างความศรัทธา ต่อต่อเนื่องกันไปแล้ว เราก็เกิด พลังงาน หมู่กลุ่มที่ให้สัมมาทิฏฐิแก่คนทุกคนยาก ช่วยๆกันสังคมนี้ได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ในบัดนี้ก็อาตมาก็ พูดมาได้เวลา ถึงกาละแห่งการจบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอเอวังแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคนเจริญธรรม